คุณผู้ชมครับไปพูดเรื่องกัญชาหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นประเด็นนะฮะมีสาวคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาสั่งต้มจืดมะระมาทานก็ไปกับครอบครัวนี่แหละแต่ปรากฏว่าลักษณะน่าจะแพ้น้ำซุปที่ใส่กัญชา
อืมอืม
เธอตั้งข้อสังเกตตัวเองแบบนั้นนะครับเธอบอกว่าอยู่ๆก็เวียนหัวพ่วงอาการจะอาเจียนอีกหลายวันจนเกือบจะขิดฮะเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วก็ฝากบอกคนขายนะตอนนี้เมนูกัญชากำลังบูมร้านไหนถ้าใส่กัญชาบอกลูกค้านิดนึง
จริงควรบอกค่ะบางคนแพ้
นะฮะ เพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเธอฝากอุทาหรณ์เรื่องนี้มาครับไปดูกันนะฮะนี่
อืม อืม
คุณสิริจันทร์ธีรวรรณอายุ 27 ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ 29/3 ตำบลกุดโง้งพนัสนิคมชลบุรีฮะชี้หลักฐานให้ดูเลยอันนี้คืออะไร เอกสารหลักฐานที่เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพนัสนิคมครับ แกบอกว่าก่อนหน้านี้แกเกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนต่อเนื่องนานหลายวันหลังจากกินต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับแต่ใส่ใบกัญชาเข้ามาด้วย
เออ
คุณสิริจันทร์เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะตัวเองสั่งซื้ออาหารจากแม่ค้ารายหนึ่งผ่านเพจ Facebook ชื่อว่าเพนปรีดา สั่งซื้อรังนกตุ๋นแปะกวยพุทราจีน2ถ้วย
อุ๊ยน่ากินนะเออ
เนาะสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง1กล่อง
ว้าว
ใส่พริกเยอะๆด้วย
อา
ไก่ผัดตะไคร้1กล่อง และข้าวต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับ1กล่องราคา290 บาท
อุ๊ยไม่แพงนะหลายอย่างอยู่
ใช่ เอาทั้งหมดเนี่ยมากินกับสามี
เออ
หลังได้รับอาหารปุ๊บตัวเองก็เทต้มจืดมะระไส้หมูสับให้ลูกกินแต่ปรากฏว่าอ้าวเพิ่งเห็นต้มจืดมันมีใบกัญชาติดอยู่ด้วย
ใส่ใบลงไป
ใช่ตัวเองก็เลยทักไปที่เจ้าของร้านบอกว่าเฮ้ยมันมีใบกัญชาปนมาด้วยนะเจ้าของร้านบอกว่ากินได้เลยไม่เป็นไรแค่ใบกัญชาเองเขาแค่ระวังกันแค่เรื่องช่อดอกไงฮะ
อืม
เขาบอกกินได้เลยไม่เป็นไรมันมีแค่ใบกัญชาเธอก็เลยเอาต้มจืดนั้นน่ะมากินกับสามีต่อแล้วหลังจากนั้นอาการออกเลย
เป็นยังไง
ฟังเสียงเธอเลยครับ
ก็กินเข้าไป แล้วประมาณสัก 1 ถึง 2 ชั่วโมงได้ มันมีอาการปวดหัว แล้วก็มีคลื่นไส้ มีคอแห้งก็คือกินน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่พอ ก็เลยกินเกลือแร่ช่วย ก็คือเราก็ไม่ได้ไปหาหมอทันทีนะ แต่ว่ามันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องคนที่กินพวกใบกัญชาเข้าไปค่ะแล้วอาการมันคล้าย ก็เลยไปหาหมอ พอไปหาหมอเขาก็วินิจฉัยว่ามันเป็นฤทธิ์ของกัญชา แล้วก็ มัน จางลงไปแล้ว แต่เขาบอกมาว่า อีก2 วันถ้ายังไม่ดีขึ้นให้ไปหาหมอค่ะ
ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ใช่คุณสิริจันทร์บอกว่าหลังเกิดเหตุก็เลยเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับคืออยากจะเตือนภัยคนอื่นด้วยเพราะว่าพอเรารู้ว่าเขาเลิก ล็อกแล้วเนี่ยเป็นยาเสพติดแล้วเขาปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางคนหาอยากจะทานอยากจะลองแต่เธอบอกว่าแต่ละคนมันน่าจะแพ้อาหารไม่เหมือนกันร่างกายใครร่างกายมันอย่างเคสเนี้ยสามีก็กินอยู่ด้วยกันแต่สามีไม่แพ้ไง
อา
แต่เขาแพ้แรงมากเลยก็เลยอยากฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้าด้วยถ้าเกิดทำเมนูกัญชาออกมาควรจะต้องบอกลูกค้าให้ลูกค้าได้รู้และให้ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะทานหรือไม่ทานนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ส่วนเคสเนี้ย เธอบอกว่าแม่ค้ายังน่ารักนะเพราะว่าโทรมาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงแล้วค่าอยู่ค่ายาค่าอาหารอะไรเนี่ยแม่ค้าคืนให้หมดเลยครับ
โอ้น่ารักน่ารัก
คืนให้หมดเลยแม่ค้าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะนึกออกไหมฮะแล้วตอนนี้เอาจริงยังพิสูจน์ไม่ชัดด้วยนะว่าตกลงแล้วเป็นเพราะใบกัญชาหรือเปล่าแต่แม่ค้ารีบรับผิดชอบก่อนเลยน่ารักมากเลยนะครับ
เออ ใช่ๆๆ ค่ะ อา
และคุณสิริจันทร์เองก็น่ารักเหมือนกันเธอก็บอกเธอไม่เรียกร้องอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะว่าเห็นแม่ค้าทำแบบนี้แล้วรู้เลยว่าเขาเป็นห่วงเราเหมือนกัน
เออ
อ๋อ
จิตใจดีทั้งคู่แหละทั้งสองฝั่ง
จิตใจดีทั้งคู่จิตใจดีทั้งคู่นะฮะเรื่องนี้ก็เลยเคลียร์จบแกบอกว่าแค่นี้ก็ดีใจแล้วตอนนี้แกก็ปลอดภัยดีแล้วไงเดี๋ยวอีก2วันถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวจะไปหาหมอแต่ตอนนี้สบายดีแล้ว
เออ ค่ะ ขอบคุณเรื่องราวนี้เพราะทำให้คนได้หันมาฉุกคิดนิดนึงเรื่องกัญชา
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม